ตัวเต็มของมังงะวันพีชในตอนที่ 1122 มีชื่อตอนว่าช่วงเวลาฉุกเฉิน โดยที่ในตอนนี้ก็จะเริ่มต้นมาที่ประชาชนที่กำลังคุยกันนะว่าโลกใบนี้กำลังจะตกไปอยู่ในมือของโจรสลัดเนี่ยนะ เดี๋ยวก่อนสิเวกพังนี่คุณกำลังพูดอะไรออกมาเนี่ย มันไม่จริงใช่หรือเปล่าที่ประเทศของเรานั้นกำลังจะจมสู่น้ำทะเลนะช่วยทำอะไรสักอย่างสิกองทัพเรือ ส่วนทางด้านโจรสลัดพวกเขานั้นก็ต่างดีใจกันนะว่าอัจฉริยะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนั้นได้ยืนยันมาแล้วเพราะฉะนั้นไปกันเถอะเพราะว่าวันพีซนั้นมีอยู่จริง ส่วนเหล่านักโทษในอิมเพลดาวพวกเขานั้นก็ต่างตะโกนกันนะว่าโจรสลัดจะครองโลกใบนี้นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมโลกใบนี้ถึงจมสู่น้ำทะเล ระวังตัวให้ดีเถิดรัฐบาลโลก โดยที่ผู้คุมนั้นก็ได้คุยกันนะว่าทำไมปล่อยให้พวกนั้นน่ะได้ฟังประกาศเอาไว้กับพังพวกนี้ล่ะ ผู้คุมอีกคนก็เลยบอกนะว่านั่นคือแมลงสื่อสารที่มันอยู่รอบที่นี่เลยนะพวกเราไม่มีทางจะหยุดมันได้อยู่แล้ว ส่วนทางด้านโคบี้เขานั้นก็ได้นึกถึงวันที่ได้เจอลูฟี่ในครั้งแรกนะว่าในตอนนั้นลูฟี่เนี่ยบอกนะว่าเขานั้นจะเป็นราชาโจรสลัดและเขานั้นจะไปตามหาสมบัติวันพีชโคบี้ก็เลยพูดขึ้นมานะว่าคุณลูฟี่ผมคงต้องหยุดเส้นทางความฝันของคุณแล้ว ส่วนทางด้านบาร์กี้ในตอนนั้นเขานั้นก็ตะโกนออกมานะว่าโลกของฉันเนี่ยนะฉันไม่เคยฝันถึงเรื่องราวแบบนั้นเลยสักนิด ซึ่งเมื่อเหล่าลูกน้องได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ต่างตกใจและก็น่าเสียไปกันหมด บาร์กี้ก็เลยพูดต่อนะว่าโลกใบนี้มันจะเป็นของพวกเราต่างหากพวกแกทุกคนเข้าใจแล้วใช่ไหม ซึ่งเมื่อเหล่าลูกน้องได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ต่างร้องไห้ด้วยความตื้นตันและก็บอกนะว่าพวกเราจะติดตามคุณไปถึงสุดขอบนรก ส่วนทางด้านคอคอไดที่นั่งอยู่กับมีฮอคเนี่ยก็ได้สั่งบาร์กี้ให้มานั่งตรงนี้ซะ ส่วนทางด้านเดวอนที่ได้หนีออกมาเธอนั้นก็ได้ติดต่อหาโนดำแล้วก็เล่าเรื่องราวของคาริบูให้ฟังและหลังจากนั้นเดวอนก็ถามนะว่าจะให้ฆ่าเจ้านี่เลยไหม คาริบูก็เลยบอกนะว่าได้โปรดเถอะฉันสัญญาเลยว่าข้อมูลนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณนั้นต้องพอใจอย่างแน่นอน หนวดดำก็เลยบอกนะว่าพาเจ้านั่นมาซะถ้าเกิดข้อมูลนั้นไม่สำคัญแล้วก็พวกเราจะจัดการแกแน่นอนเข้าใจหรือเปล่า และหลังจากนั้นเวกพังก็ได้พูดขึ้นมานะว่าความจริงแล้วจอยบอยเขานั้นคือ แต่ว่าเวกพังนั้นยังไม่ทันจะพูดจบวาคิลี่ในร่างหมูป่ายักษ์ก็ได้เข้าโจมตีใส่เอมเมดจนแมลงสื่อสารที่ใช้ในการถ่ายทอดสดนั้นถูกทำลาย ซึ่งในตอนนั้นก็จะได้เห็นว่าเรือซันนี่เนี่ยมันกำลังจะลงสู่น้ำทะเล แต่ว่านาสุโจโร่เขานั้นก็ได้ตามมาไม่ห่างพวกนามีเนี่ยก็เลยพูดออกมานะว่าตาแก่นั้นยังตามพวกเรามาเลยนะทำอะไรสักอย่างที่โซโล ซึ่งในตอนนั้นโซโลและก็นาสุโจโร่พวกเขาทั้งสองคนนั้นก็ได้ตั้งท่าเตรียมต่อสู้ แต่ว่าเอมเมดจู่ๆก็ได้พูดออกมานะว่าขอโทษนะจอยบอยฉันอยากจะขอโทษนายฉันรู้ว่านายไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วไม่มีทางที่นายจะมีชีวิตอยู่ในตอนนี้แน่นอน ลูฟี่เมื่อได้ยินแบบนั้นก็เลยงงนะหุ่นโบราณเนี่ยกำลังเข้าใจผิดว่าเขานั้นเป็นใครหรือเปล่า แต่ว่าเอมเมดที่อยู่ต่อหน้าห้าผู้เฒ่าในร่างปีศาจทั้งสี่คนเนี่ยก็ได้พูดต่อไปนะว่าเขาดูเหมือนนายชะมัดมันทำให้ฉันคิดว่านายกลับมามีชีวิตอีกครั้ง มันช่างเหมือนกับความรู้สึกในวันนั้นชะมัดแต่ว่าขอโทษนะจอบอยที่ฉันไม่สามารถทำให้นายกลายเป็นราชาได้ ว่าแต่นายชื่อว่าอะไรล่ะ ลูฟี่ก็เลยตอบกลับไปนะว่ามังกี้ดีลูฟี่ชายผู้ที่จะเป็นราชาโจรสลัด เอมเมดก็เลยบอกนะว่านี่ลูฟี่ขอบคุณนายมากนะที่ทำให้ฉันได้ยินจังหวะที่ไม่น่าคิดถึงอีกครั้ง และหลังจากนั้นเอมเมดก็ได้ดึงเชือกที่มันเป็นปมให้มันคลายออกและหลังจากที่เชือกนั้นคลายออกเนี่ยจู่ๆสายฟ้าสีดำของฮาคิราชันมันก็ได้พุ่งออกมาจนเลยเกาะเอเคไปไกลนะฮะ ซึ่งเราจะได้เห็นนะว่าเหล่าทหารเรือเนี่ยก็ต่างสลบจากฮาคิราชันนั้นส่วนเหล่าเพอร์โลโทนั้นก็สัมผัสได้นะว่าฮาคิราชันนั้นทำไมถึงได้แข็งแกร่งขนาดนั้น ส่วนทางด้านห้าผู้เฒ่าในร่างปีศาจจู่ๆร่างปีศาจของพวกเขานั้นก็ได้สลายไปและหลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าแซเทิร์นจะส่งทุกคนกลับไปยังเขาซึ่งเราจะได้เห็นว่าที่เมริจัวเนี่ยห้าผู้เฒ่าที่กลับมานั้นก็ต่างเหนื่อยหอบแล้วก็จะได้เห็นเอามาคัดมาเนี่ยเขานั้นมานั่งรอห้าผู้เฒ่าคนอื่นอยู่แล้ว แต่ว่าที่สำคัญที่สุดนั้นคือท่านอิมเขานั้นลงไปนั่งกับพื้นแล้วกรีดร้องและก็ได้นึกถึงจอยบอย ซึ่งนั่นหมายความว่าท่านอิมเนี่ยก็สัมผัสได้ถึงฮาคิอันนั้นเหมือนกันนะฮะ และหลังจากนั้นเรือซันนี่ก็ได้ลงสู่น้ำทะเลซึ่งลูฟี่เนี่ยก็บอกนะว่าดีใจมากที่ทุกคนนั้นปลอดภัย แต่ว่าดอลลี่และก็โบกี้เนี่ยก็ต่างตกใจนะว่าทำไมเอเมดที่เป็นหุ่นยนต์ถึงสามารถใช้ฮาคิราชันได้ ส่วนพวกอุซปพวกเขานั้นก็ดีใจที่สามารถลงจอดได้อย่างปลอดภัย และหลังจากนั้นก็มีคนถามนามีนะว่าปลอดภัยดีหรือเปล่านามีก็เลยบอกนะว่าเธอนั้นไม่เป็นอะไรแต่ว่าเอดิสันและก็แอตลาสนะสิ แต่พากลับไปที่บริเวณชายฝั่งซึ่งดูเหมือนว่าแซเทิร์นเขานั้นจะรู้จักเอเมดอยู่แล้วนะฮะ และหลังจากนั้นก็จะได้เห็นภาพการย้อนอดีตซึ่งเราจะได้เห็นภาพเงาที่จอบอยคนก่อนเนี่ยใส่เสื้อคลุมแล้วก็มีหมวกฟางโดยที่จอบอยคนก่อนนั้นบอกนะว่าเมื่อถึงเวลาที่ฉุกเฉินฮาคิที่แข็งแกร่งที่สุดของฉันฉันจะปิดผนึกมันไว้ในปมเชือกเส้นนี้และเก็บมันไว้ในร่างกายของนายนายมีชีวิตยืนยาวกว่าฉันอยู่แล้วและถ้าวันนั้นมาถึงวันที่ฉันไม่สามารถไปช่วยนายได้วันที่ชีวิตของนายหรือว่าคนที่นายต้องการปกป้องนั้นตกอยู่ในอันตรายเนี่ยนั่นคือช่วงเวลาฉุกเฉินในตอนนั้นให้นายดึงปมเชือกนะซะ เอมเมดก็เลยถามนะว่าช่วงเวลาฉุกเฉินน่ะนายจะมาช่วยฉันใช่หรือเปล่าจอยบอยก็เลยบอกนะว่าแน่นอนสิ เอมเมดก็เลยบอกนะว่าเขามีความสุขมากเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่านายจะตายไปแล้วน่ะฉันก็อยากให้นายอยู่เคียงข้างฉันนะ จอยบอยก็เลยบอกนะเรื่องนั้นน่ะมันคือเรื่องราวในอนาคตอีกไกลเลยไม่ใช่หรือไง เอมเมดก็เลยบอกนะตลอดไปฉันจะไม่เดียวดายตลอดไปสินะ แต่ภาพกลับมาที่ปัจจุบันเราจะได้เห็นเอเมดที่ไฟดวงตานั้นหายไปแล้วก็หยุดทำงานไปแล้ว และหลังจากนั้นเนื้อหานั้นก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าอาทิตย์หน้าวันพีชงด โอเคและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา ส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ